กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาแอ่วเทศกาลกินปลาหรรษาตรุษจีนที่จังหวัดพะเยานะครับผม ตอนนี้ผมก่ำลังอยู่ตี้ศาลเจ้าพะเยาครับ ผ่อเปิ้นก่ำลังเชิดสิงโตครับผม มาผ่อมาชมเพื่อเป๋นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ นี่ครับผม ป้ายหน้างานครับ เทศกาลกินปลาหรรษาตรุษจีนที่กว๊านพะเยา เยา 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 ท่านใดมีโอกาสเข้ามาในตั๋วจังหวัดพะเยานะครับผม เจิญมาแอ่วมาผ่อกั๋นได้ครับ ม่วนนะครับผม อันนี้ผมปามาแอ่วตี้ศาลเจ้าพะเยาก่อนนะครับ ผมจะปาทุกท่านมาชมสิ่งสวยงามนะครับผม แล้วก็มาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตี้ศาลเจ้าจังหวัดพะเยาครับ เพื่อขอพรเป๋นสิริมงคลกับชีวิตครับผม นี่ปาแอ่วผ่อตังนอกนะครับ เปิ้นประดับประดาด้วยโคมไฟนี่ อื้อหือ ยังงามขนาดครับผม ใผตี้เข้ามาแล้วนะครับผม โดยเฉพาะมาแอ่วเมื่อคืนครับ รับรองว่าตื่นต๋าตื่นใจ๋เลยครับ ยิ่งใผตี้ชอบถ่ายรูปนะครับผม มาถ่ายต๋อนเมื่อคืนนี่ โอ้โห งามขนาดครับ ไฮไลท์ของงานก็นี่เลยครับผม ก๋านเชิดสิงโตครับ ส่วนมากผมเกยหันก็ในทีวีครับผม ของแต๊ก่ำลังมาหันเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะปาเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตี้ศาลเจ้าจังหวัดพะเยานะครับผม เพื่อขอพรเป๋นสิริมงคลกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านใดตี้เลื่อนมาเห็นคลิปนี้แล้วครับผม ขอหื้อเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงตลอดปี๋ 67 และก็ตลอดไปนะครับ กึ๊ดเงินก็หื้อได้เงิน กึ๊ดทองก็หื้อได้ทอง ขอหื้อเงินไหลก๋อง ขอหื้อทองไหลมา เงินเข้าบัญชีกู้วันกู้วันเลยนะครับ เคราะห์ร้ายก็หื้อหนี เคราะห์บ่ดีก็อย่ามาใก้นะครับผม ขอหื้อมีโจคปี๋ โจคเดือน โจควัน อายุปี๋ อายุเดือน อายุวันนะครับ